สุดเกิน เพื่อนๆเชื่อไหมว่ามีรีสอร์ทที่ซ่อนอยู่กลางเขาใหญ่ที่โคตรหรูหราทำให้เราเหมือนนอนอยู่ในขบวนรถไฟโบราณที่นี่ InterCon เขาใหญ่นะนี่แค่ทางเข้าไปที่ล็อบบี้อะทำถึงมากและนี่คือล็อบบี้ไงล่ะสุดปะล่ะการดีไซน์ทั้งโรงแรมมาในธีมรถไฟนะสิ่งของที่ใช้เป็นของวินเทจทั้งหมดเลยนะจ๊ะของแท้นะบอกไว้ก่อนทำถึงจัดนี่คือห้องนอนของเราที่นอนคือดีมากๆอะห้องใหญ่อยู่นะการดีไซน์ใช้คำว่าโคตรสวยและโคตรดีได้เปลืองจริงๆอะนี่ไม่ได้อวยนะแต่เรื่องจริงห้องเราก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะเป็นสระน้ำอุ่นนะบอกไว้ก่อนใครพาลูกมาลูกต้องชอบแน่นอนดูดิน้องไพนี่อย่างชอบเลยโรงแรมคือใหญ่มากจริงๆนะทุกคนมีทะเลสาบอยู่ในโรงแรมอะคิดดูใหญ่ปะล่ะตรงนี้สามารถพาลูกไปปั่นจักรยานให้อาหารปลาดูหงส์ได้เลยนะบรรยากาศโคตรดี kids club ของโรงแรมคืออย่างดีเลยทุกคนมีของเล่นให้เด็กเล่นคือเยอะจัดน้องไพเข้าไปเล่นตั้งแต่บ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นเลยอะสุดเกินลูกสาวด้านนอกเขาก็จะมีกระต่ายให้เด็กไปป้อนอาหารด้วยนะน้องไพนี่อย่างชอบเลยที่นี่เขาก็มีรถรางให้เราไปนั่งเล่นด้วยนะถ้าจะไปขึ้นรถรางแบบนี้ต้องถามเวลาเขาก่อนนะเพราะเขาจะมีเวลาบอกว่าให้มาขึ้นได้กี่โมงอะส่วนอาหารเช้าที่นี่คือดีมากผมให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยแบบไม่อวยเลยนะเพราะมันอร่อยเกินมีให้เลือกกินคือเยอะมากๆอ่ะใครที่อยากพาครอบครัวมาพักผ่อนที่เขาใหญ่แบบนี้ผมแนะนำที่นี่จริงๆนะที่สำคัญกดติดตามช่องเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดรีวิวที่กินที่เที่ยวที่พักสำหรับครอบครัวถ้าพร้อมแล้วก็ออกไปHelloWorld กันเลย